สวัสดีเพื่อนๆ มื้อนี้มาพบกับช่องคุณย่าPaPlearn คือเก่า มื้อนี้สิพามาผัดบรอกโคลีนะคะ เราก็จะมาหั่นบรอกโคลีเนาะจ้ะ หั่นเหมือนกันกับดอกกระหล่ำล่ะค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ฉีกเขาออก นี่ค่ะ จะได้เป็นช่อๆ ส่วนนี้คุณย่าไม่เอา นี่นะคะ มันจะเป็นดอกๆ ชอบใหญ่ชอบเล็กเราก็ ดึงเขาออกมาเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะ จะมีกิ่งมีช่อของเขาอยู่ คุณย่าก็สิเฮ็ดดอกน้อยนี่เนาะ เด็กน้อย เด็กน้อยกินนะคะ เนี่ยออกมาเป็นดอกแบบนี้เนาะ ก็ตัดออก มองแข็งๆ แบบนี้ค่ะ <coughs> ที่จริงก็กินได้หมดเนาะ นะคะออกมาเป็นช่อเป็นช่อ เป็นดอกเป็นดอกของเขาเลยเนาะ นะคะ ย่าก็จะผ่าครึ่งหน่อย ฉีกออกมา ก่อนจะผัดก็จะลวก ประมาณ ให้มันสุกประมาณ 20% ก่อน หลานก็ชอบกินนิ่มๆ ชอบมากบรอกโคลี่เนี่ย บอกโอ้จะผัดอะไรบ่อยๆ คนผัดยังเบื่อเลย นี่นะคะ เป็นดอกแบบนี้ แล้วก็จะไปทำการลวกหนึ่งที <coughs> สูตรไผสูตรมันนะคะเนาะ บางคนก็ชอบกรอบๆนะคะ ก็ไม่ต้องลวก ผัดลงไปได้เลย เนี่ยค่ะ หัวหนึ่งก็ได้ตั้งเยอะ ผัดได้จานบักใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะเป็นชิ้นเล็กๆๆๆเด็กหน่อยกินเนาะ เป็นช่อเป็นกิ่ง เห็นไหมคะ ตรงแบบนี้ก็ผู้ใหญ่กินเนาะ เด็กมันไม่กินก้านมันกินแต่ ดอกนั่นค่ะ อันใหญ่ๆนี่ก็ผู้ใหญ่กิน มันอ่อนนะคะเนี่ยมันอ่อน อันนี้ก็คุณย่าจะกินเองเนาะ ใส่ลงไปเลยเสียดาย นี่ค่ะเพื่อนๆได้เยอะเลย เดี๋ยวเราจะมาทำการผัดกันจ้ะ มาจ้ะ ลงมือผัดกันเลย ใส่น้ำมันลงไปเนาะค่ะเนาะเปิดแก๊ส ใส่กระเทียมลงไป กระเทียมย่าก็สิบุบๆเอาค่ะ แล้ว หลานก็บ่กินใส่กระเทียมก็บอกใส่กระเทียมทำไมย่า เขาก็ใส่เพื่อให้มันหอมเด้ เขาจะได้เขี่ยออก แล้วก็ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ใส่บรอกโคลีลงไปเลยค่ะ บรอกโคลีเราก็ ลวกแล้วนะคะเพื่อนๆ กุ้งเราก็ไม่ต้องให้ สุกมาก เดี๋ยวมันจะแข็ง ต่อไปเราปรุงเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่รสดีลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ผงนัวลงไป ผงนัวลงไปเพื่อนๆ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะเพื่อนๆ เอาขวดไหนเนาะ ซีอิ๊วขาวขวดไหนเนาะ หาไม่เจอน้ำมันหอยก่อนเนาะ น้ำมันหอยเยอะหน่อยค่ะเพื่อนๆ ซีอิ๊วขาวเนาะจ้ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวมันจะเค็มมันจะแก้ยากนะ ใส่น้ำตาลหน่อยนึง หน่อยนึงค่ะปลายช้อน แค่นี้ก็สุกแล้วนะคะเพราะทุกอย่างเรา ลวกแล้วเนาะ เดี๋ยวชิมดู ใช้ได้แล้วค่ะใช้ได้แล้ว พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ อันนี้จะผัดน้ำเยอะหน่อยเนาะ เด็กๆเขาชอบเอาราด ข้าวเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะบรอกโคลี่ ผัดบรอกโคลี่ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ กุ้งบอกว่าไม่ผัด สุกเกินไปแล้วเนี่ย น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้คุณย่า PaPlearn นำเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป น่าทานไหมคะ สำหรับวันนี้คุณย่าก็ขอจบคลิปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเลิฟ กดรักให้ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆจงเติบโตไปด้วยกันช่องปังๆทุกท่านเลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า